เดี๋ยวผมขออนุญาตไปขนของขึ้นแพกันนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสวัสดีพี่ๆน้านักตกปลาแล้วครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Beer Fishing นะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ และเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ได้มาตกปลาที่ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ แพไต๋หนุ่ยนะครับ ก็เพิ่งมาถึงนะครับ ก็ขนของขึ้นแพแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ต่อคันเบ็ดไว้แล้วครับ ตอนนี้ไตก็มารับกำลังลากออกไปนะครับ เดี๋ยว ก็ไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตประกอบคันเบ็ดแล้วก็ประกอบชุดเบ็ดกันครับ เดี๋ยวไปถึงหมายแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศแล้วก็จะรายงานอีกทีนึงนะครับ ว่าสภาพอากาศและสภาพหมายเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบเบ็ดแป๊บนึงครับ มือไต่คืออะไรวะ
หาที่ตัดให้ อ้อย
ตัวแรกครับท่านผู้ชมหนีไปไม่ถึง10 นาทีนะครับ โอ้ยกำลังกินข้าวอยู่เลย ยอด เปลี่ยนคันอ่อนก็จะลำบากหน่อยนะครับ เราพยายามเปิดเบรกสู้นะครับตั้งคันไว้นะครับ แต่ตัวนี้ถวายแน่นอน
ใหญ่มากเลยอะ
เอาไปขึ้น ประมาณ 4-5 โลเลย ไปแพ้แล้วเว้ย ถวายเขื่อนนะ ยอดมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแพ้แล้วเว้ยออกมา โอ้ยดิ อีโป้ กัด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  ไป กับเจียหรือสวายวะเป็นขาวๆครับปะ แล้วมันไหนแล้วนะ ไอ้ดิแต่ว่าพี่แม็กนี่ขาดถ้าเกิดว่ามันหลุดแล้วอะ
เอาหย่อนลงไปแล้วค่อยๆตัด ถ้าเรารีบตัดมันหนีมันเชือกมันจะหลุด
หย่อนแล้ววะ
ป้าหย่อนไว้ในน้ำเลยไอ้นั้นอ่ะ
เออย้อนไว้ในน้ำเลย
เวลามันมาลากเข้ามาเราค่อยช้อน
ถ้ามันตักไม่ได้เจ้าส่วนหางมันขึ้นเลยนะ
อย่ารีบช้อนนะเดี๋ยวมันหลุด
เพราะว่าสวิงมันน้อย ที่นี่มันมีสวิงพร้อม
ค่อยๆช้อน มันมาถึงแล้วค่อยตัด ไม่ต้องรีบ
รอให้มันแบบนิ่งกันตอนนี้มันยังมีหางอยู่
ให้มันนิ่งๆก่อนถ้ามันยิ่งหนีมันยิ่งไปเลย
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วมันใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มันเห็นสวิงเจ้าบ่ คือจังได บ่แม่นนะ
คนนี่นะรถ
ก็ป๋าใส่เสื้อสีชัดด้วยมันเลยเห็นชัด
ถอดเสื้อไอ้ถอดเสื้อผ้า
ค่อยๆ ไม่ร้อนตี อยากเห็นตอนเขาขึ้น
เอาไปแล้วเอาไปแล้วดึงลงมา ได้ยกสวิงมันแต่มันไปข่มสวิง พยายามว่าให้มันเข้าไปหลุดปั๊บคนหลุด อุ้ยเอาเนี่ย
หนีออกไปเรื่อยๆเลย
ไปแล้วตอนนั้นมันเริ่มไปแล้วแหละ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวมันก็หยุด
แต่มันไปไม่ไหว มันไปไม่ไหว
เดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุด
เนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้ว
แต่ถ้าเราไปดึงสวนกับมันเนี่ยมันขาดไงเราต้องปล่อยมันไปนั่นแหละมันจะไปเราค่อยไปปล่อยไปก่อน
เนี่ย เอ๊ะ สวิงมันน้อยนะสวิงมันไงมันหันนะ
ไงดีเด้อวะ
ฮะ
มีสวิงอันใหญ่นี่ได้บ่ เราไปเกิดข้างหน้าเราดาวสวิงมาเลย
เดี๋ยวมารอบหน้าดาวสวิงไป มันอันน้อยวะอันนี้เอาไว้แบบตกปลานิ้นไปอย่างนะ
เดี๋ยวมันมาป้าก็ทำให้ดีๆเลย
มันมีกิบเปิดข้างๆอยู่กิบเปิด
กิบเปิดมันบ่ได้ที่ตรงร้อยมันนิ่งนี่ดีอะ
โอ้มันวนอยู่นั่นเอง
ยอมแล้วยอมแล้ว
นั่นแหละเอาเลยป้า
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ตัดเลย
นั่นละสวยงามโอ้โหอยากรู้ไอ้ ยอดท่านผู้ชม ยอด
หาโลมีวะ
ฮะไทยไกลนะนี่ โอ้พี่น้องต้นตะขบเด้อทีมงานต้นตะขบป๊าดขาโลใหญ่กว่าสวิงมี ยอด
ตัวยาวกว่าสวิงอ่ะ
เตรียมตัวเผาครับ รุดวะ ท่านผู้ชมผมเปิดเบรกเบาไปหน่อยหนักไปหน่อย ไม่ได้ปล่อยเบรกครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ปลาตะเพียน
เปิดเบรกเปิดเบรก ยกเลย
เฮ้ยปรากฏ
งามเลยวะ งามเลยวะ ยอดครับท่านผู้ชมนี่ปรากฏแต้มแรกนะครับปรากฏ หนักวะ โอ้เกินโลกว่านี้
ประมาณโลไหมอ่ะ
ครึ่งโลครึ่งโล โลหนึ่งเลยอยู่นี่
โอ้โห
โลได้
โอ้ยปรากฏใสสวยครับท่านผู้ชม ยอดเลย
ของใครสั่ง
บายแม็กฟิชชิ่งนักล่าแห่งลุ่มแม่น้ำมูล
ป่าใครสั่ง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Beer Fishing นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาตกปลาที่ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ มีเวลาและมีโอกาสนะครับ เป็นโอกาสที่ดีเลย ได้มาตกปลาที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ แพนี้ก็เป็นแพไต๋หนุ่ยนะครับ อย่างที่ชมคลิปไปนะครับท่านผู้ชม สวายแต้มแรกนี่ก็คือนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ คิดว่า ลงเบ็ดตีเบ็ดไปคั่นเวลานะครับท่านผู้ชม มีปลาสวายเข้ามานะครับ ไซส์ก็ประมาณ น่าจะ5 โลนะได้ปะ น่าจะ5 โลนะครับ พอดีหาซื้อตาชั่งนะครับ ไม่มีนะครับ ตาชั่ง หาซื้อมาสุดทางไม่มีนะครับ ถามซื้อแล้วนะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็คาดเดาว่าน่าจะ5 โลนะครับ จากที่เคยสัมผัสมานะครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นลำบ่มที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็หัวเชื้อตกปลานะครับ ค่ายหนึ่งนะครับ จะไม่เอ่ยชื่อนะครับ ก็ เอามามิกรวมกันนะครับ บ่มไว้3 คืนนะครับ ก่อนมันตกนะครับ แต่ว่าลำนี่บ่มมาเป็นเดือนแล้วนะครับ มีสวายตัวแรกแล้วครับ แล้วก็จะเป็นปลากดแต้มที่2นะครับ ท่านผู้ชม แล้วมีปลานิลอีกแต้มหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นปลานิลนะครับท่านผู้ชมตามประสบการณ์หรือความรู้ที่ผ่านมานะครับอาการนี้คืออาการปลานิลนะครับน่าจะมีไซส์2 โลอยู่ครับไม่งั้นก็เกือบถึง2 โลนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง Beer Fishing นะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะ มีผลงานสักเท่าไหร่นะครับแต่เย็นๆน่าจะส่งงานวันนี้นะครับว่าวันนี้ ผมมีแต้มกี่แต้มนะครับแต่มันหลุดไป2แต้มนะครับท่านผู้ชม ไต่เขาบอกว่าช่วงเย็นๆปลาจะเข้านะครับ เบ็ดที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ 0.8 เบอร์ 1 นะครับเบอร์ 0.8 จะใช้กับคันที่ว่า weight อ่อนนะครับ weight แข็งนะครับมีอยู่5คันนะครับจะใช้เบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 ปรับเปลี่ยนกันไปสลับปรับเปลี่ยนกันไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับว่าวันนี้ทริปนี้จะมีสักกี่แต้มนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ 4 โมงเย็นนะครับ ลงเบ็ดไปทั้งหมด เบ็ดตอนนี้ก็11คันนะครับท่านผู้ชม ลงไป11คัน โอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลย นี่ครับ บรรยากาศ โอ้สวยงาม ถือว่าบรรยากาศดีนะครับไม่เคยไปไหนนะครับนอกจากเขื่อนกระเสียวนะครับ พอได้มาที่นี่แล้วแบบ โอ้บรรยากาศนี่สุดยอดเลย นี่อันนี้ก็ตกสปิวไว้นะครับแต่ก็มีปลามาตอดอยู่นะ ก็มาตามลุ้นกัน ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นชิงหลิว นักล่าแห่งลุ่มน้ำมูล นี่ก็เพิ่งลงเหยื่อไป2ชุดแล้วครับท่านผู้ชมหมดไปถังนึงละ ก็ตั้งแต่มานะครับตั้งแต่กินข้าวได้สวายแต้มแรกนะครับก็ลงเหยื่อไป2ชุด2ไม้นะครับเรามาตามลุ้นกันว่าวันนี้จะมีสักกี่แต้มบรรยากาศดีนะครับ เมื่อสักครู่ก็มีฝนมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตามลุ้นกันว่าวันนี้จะมีปลานิลไหม อยากกินปลาเผานะครับแต่ยังไม่เจอปลานิลนะครับ น่าจะเจอแล้วแหละแต่มันหลุดนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาใหม่ได้ครับ เอาละครับท่านผู้ชม มีลุ้นไหมปลานิลนี่จะมีลุ้นไหมครับจะเป็นปลานิลหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ การนี้น่าจะเป็นปลานิลนะครับ ดัดเอาไหมไปนั่นน่ะ ใส่นะ ยันกับกูอยู่ เบ็ดมันหมุน เป็นปลานิลหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ดูกัน โอ้ย นี่น่าจะใช่ แบบไม่ใช่กันแน่ สวายปลานิลวะ ปลานิลปลานิลปลานิล มาแล้วมาแล้ว ตาใจวะ หมดครับหมด หมดครับหมดหมดเรี่ยวหมดแรงครับ ปลานิลนะครับท่านผู้ชม ตักโอ้โหเรียบร้อย ตาใจวะ นี่ครับท่านผู้ชม ปลานิลแต้มแรกนะครับวันนี้ ตัวนี้น่าจะไซส์2 โลนะครับท่านผู้ชม ยอดเลยครับนี่เป็น ข้อดีของการตีเหยื่อทิ้งไว้นะครับใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับตีเหยื่อทิ้งไว้มันจะแบบ ปลานิลเป็นปลาที่เล็มเหยื่อนะครับปลานิลไซส์โบอย่างนี้นะครับไซส์2 โลน่าจะ2 โลได้อยู่ครับสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมเรามีกับข้าวเย็นแล้วนะครับปลาเผานะครับ นี่ก็เป็น พานแม็กนะครับ พานจากแม่น้ำมูลนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 6:30แล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สุดยอด บรรยากาศนี่สุดยอดมากเลยนะครับ บรรยากาศ 6:30ปลาก็ยังเงียบอยู่นะครับเดี๋ยวต้องเฝ้าดูกันอีกนะครับไตบอกว่าคืนนี้นะ ตอนกลางคืนปลาจะเข้าดีนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวขอตัวไปทำกับข้าวนะครับนี่เชฟทำกับข้าวอยู่ข้างหลังครับ นี่ก็เป็นแพกลางนะครับ ตอนนี้เราได้เอาปลานิลไปประกอบอาหารแล้วนะครับ ไปเผานะครับ เป็นกับข้าวเย็นนะครับทริปนี้ก็เน้นตกกินนะครับ ไม่ได้เน้นห่อกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าปลาสวายแต้มแรกที่เราได้นะครับ ยังจะอยู่มีชีวิตอยู่ไหมครับ
ไม่มี
นี่มาแล้วท่านผู้ชมโอ้ยแรงมากนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กลัวโทรศัพท์ตกน้ำเลยนะครับ
จากที่ไปซื้อมานะที่มันเบ็ดมันทำหักไป
นี่มาแล้วมาแล้วเห็นไหมครับโอ้ยแรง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 
อันนี้ก็ไม่ถึงกับหรอกรู้แต่สากแล้วตอนนี้ตอนนั้นเท่าไหร่ 500 100ไม่รู้ได้
ไปแล้วครับโอ้โหสุดยอด พอครับท่านผู้ชม ไซส์5บวกนะ น่าจะไซส์5โลนะ
ละ50 50
ขายได้เงิน700มันขายมันเหลือกินแต่ของอีกอ่ะ ก็อีตู่
เอาแล้ว
เอาอีกแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปช่วยของก่อน
ไม่มือเบ็ดซ้าย
เอาเลยเดี๋ยว
ไม่หนัก ไม่หนักเลยมือเบ็ดซ้าย
อ้าวมันนั้นไปไหน
อยู่วะล่ะ โอ้ยหลุดตามทางเลย
โอ้ย
ใจฮ้อนโพด อยู่ดอก
มาเดี๋ยวให้มาเอามานี่
โอ้ย เสียดายว่ะ
หลุดอีกแล้วเหรอ
รุดเหรอ ใส่หมดเลยทีเดียว
เออใส่มันหมดไปเลย
มันก็เน่าเนี่ยเหรอ
ใส่ไปเลยเน่าๆ
ไม่ใช่เรียกไอ้ที่มันนั่นเนี่ยยังไม่หมดเลย
เงือกมันไม่ได้
เอาไว้
เดี๋ยวมาหามาตกอยู่นะคันที่สองขนาด
เอาก็ปรุงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ปรุงปิดไฟ
เปล่า เฮ้ย ของผมบอก
เห็นว่าถ้ามันหอมแล้วก็ปรุงด้วยนะ
จัดเองจัดเองจัดเอง
ปรุงหม้อ
พูดให้มัน
เดี๋ยวก็ชิน
งงหลายทีแล้วนะวันนี้
ถ้าพี่ฟังอีสานออกมันจะฟังง่าย
มันฟังออกอยู่แต่มันฟังออกไม่หมด
ต้องช้าๆใช่ไหมต้องพูดช้า
กล้อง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 
แล้วเวลาพูดเราก็ชอบมองหน้าด้วยเราก็
ๆปงปง
เราพูดผิดหรือเราพูดถูกวะ
ปง
ว่าเราฟังเราไม่เข้าใจอะไรหรือเปล่า น่าจะได้นะ พอแล้วเดี๋ยวเราก็เอานั่นมาอุ่นต่อเกาเหลา กับข้าวได้มากมาย
โอ้ดีนะคะ
เอาเปิด
เหมือนมันกินแล้วเหมือนมันยังไม่รู้ตัวนั่นว่ามันเบ็ดติดปากแล้วนะนั่นนะครับ นั่นนะ
ปง ปงหม้อ
โป่งหม้อด้วย
ครับท่านผู้ชมคันที่ตีไป
ปงปง
มันก็ปอเหมือนกันเนาะ
เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ
ปง
ที่วัดหลุดวัดไม่โดนนะครับ แล้วตีไปที่เดิมนะครับกินอีกนะครับ
เออ
โอ้ยสงสัยตรงนี้เป็นหลุมป่านะครับ ตรงตอสองตอแล้วนะครับ ต้นไม้สองต้นนะครับ ตอนนี้ก็นั่งเฝ้าอยู่นะ
เก็บไว้
แต่คันนี้ก็มีอาการด้วยครับ เมื่อสักครู่ แต่ก็มาต้องมาลุ้นกัน
ตามแล้ว
ปล่อยมันก่อน ให้มันลากไปดีๆกันมา เหมือน
เปิดเบรกให้มันเลย
เปิดอยู่แล้วว่าเหมือนมันกินแล้วมันยังไม่พูดตัวนะ ได้อยู่ได้ มันไปเรื่อยเลย
ไปตรงที่มันเบ็ด
ยิงคักๆนี่ ใครกินมาเนี่ย เบ็ดคันแข็งผมก็ไม่ค่อยถนัดเลย ตกแต่คันเหนียว
อ๋อมันคันนี้เอาฟ้า ก็ตักเป็นอยู่เขาเคยตักอยู่
น่า ไปติดพัดดี
นะ ตกใจมองเห็นตัวกระติ๊บ
โอ้โหหนักไหมหนักไหม
โอ้ ตักเลยเออนั่นแหละ โอ้ยสายใหญ่
ไม่เท่าไหร่อันนี้ ประมาณโล
ตัวเท่าเมื่อกี้ไหมอ่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ยี่สกหรือปลานิลอ๋อ
ตรงนี้
โอ้ย มันท้องอยู่ด้วยนะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ท้องไม่ท้องไอ้นี่มันอันนี้
ไม่ท้อง
น้ำ
มัน
ที่มันตายเพราะอย่างนี้แหละน้ำเข้าอันนี้มัน
อ๋อน้ำเข้าท้องมัน
ใช่ เห็นในคลิปไหมเขาจะเอามีดเจาะให้น้ำมันออกมันถึงไม่ตาย
โอ้ยตัว
นี่นะครับท่านผู้ชมปลานิล เผานะครับ ที่เป็นปลานิลแต้มแรกนะครับ โอ้ย ใหญ่มากนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับท่านผู้ชม
ป้าบอกว่าป้าจะนวดให้ไม่ใช่เหรอ มาเลยนวด อันดับแรกนวดขาก่อนเลยนะ
บรรยากาศ
เอาแล้วเอาแล้ว ไปเติมไปแล้ว
นั่นอะ ที่ตลาด มันมีสองเกรดนะ
โอ้งามดีเว้ย
นี่ ท่านผู้ชม ไปเติบ มันจะเอื้อนไปอ่ะ
ปากกา
มันไปเติบ
มีหนหนึ่งอะหลับ
โอ้ยก็วันนั้นมันกินขวดเขียวไม่กินเหล้าสีมันลงยาก มันบวกกับความเหนื่อยด้วยไงนี่เราไม่เหนื่อยเราไม่ได้ทำงาน
นี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อะไรวะ
ไอตัวเล็กแน่เลยเนี่ย
ไปเติบ
เก็บเขาไปขึ้นเลย
เหยียบอะไรอ่ะ
แก้วเหรอ แก้วบ่
เอ้ยเขาแห้งเว้ยแล้วมากินไว้นี่
คือเบ็ดเจ้าของ หามเอ้ย
ประมาณอันเปียอันดวงเบ็ดนะดวงเบ็ดมันมีช่วงหนึ่งลมมันพัดเลย ตัวน้อยวะ
ทา
โอ้ยปิ้งเลยแบบเอาปิ้งโดนๆให้เหงียกมันนั่นนี่สุกให้เนี่ยมันสุกดีกว่า
อีกแล้ว
กินอีกแล้วครับ
อีกแล้วครับนินอีกแล้วครับ
กินอีกแล้วกินอีกแล้ว
มันโกง
ปลูกมั่ว
แปลว่าตัวใหญ่
กล้อง
แปลว่าไอ้บึกตอนนี้
กล้องก็ต้องถือมั่งวางกลางคืนแล้ว สั่งไปสั่นแล้ว
ขอเล่าให้พี่หน่อยได้ไหม
โอ้ย
เอาขันนี่ตัวเนี่ยที่ใส่อันนั้นนะ
เอา
ปรากฏ
อัน
นึกว่า
ที่ใส่อันลูกชิ้นนะ
เออแสดงว่าปรากฏมันกินแล้วนะ
เออ
ใส่ลูกชิ้นเหรอ
ใส่ลูกชิ้นใส่ลูกชิ้น
เอาแล้วน้องเก็บลูกชิ้นไว้แล้ว
ตายแล้ว
ไอ้ตัวบางหูนะ
มาผิดคิววะเนี่ย
บ่ผิดเด้ใส่ลูกชิ้นนะ ขณะนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับปลาก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ จะมีมาก็แค่เป็นปลาหมอตะกับนะครับไซส์3 นิ้ว4 นิ้วนะครับท่านผู้ชมไซส์สวยๆนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวจะอัปเดตผลงานให้รับชมอีกทีนะครับถ้าเกิดมี ตัวเข้ามามีปลาเข้ามาทักทายนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตผลงานให้ท่านผู้ชมและพี่ๆนาๆให้ได้รับชมอีกทีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาต กินข้าวอาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมจะไม่ได้ตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวยังไงรอดูและรอลุ้นพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว ถ้าคืนนี้ มีตัวผมจะถ่ายผลงานให้รับชมนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระส่วนตัวครับ
อาจจะไม่ได้กินอาจจะไม่
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมนี่ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็มีฟ้าครึ้มๆนะครับวันนี้ปลาก็ยังเงียบอยู่นะครับตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่เจอปลาใหญ่เลยครับมีแต่ปลาหมอตะกับนะครับ เดี๋ยวก็จะมาตามลุ้นกันอีก ถึงประมาณบ่าย 2นะครับ บรรยากาศรวมๆแล้วก็ดีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับบริเวณข้างแพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านห้องครัวนะครับ
น่าจะใส่ไม่สิ้นวะ
นี่นะครับห้องครัว บริเวณห้องครัว เดินมาข้างๆห้องน้ำก็จะเป็นนี่ครับ
น่าจะสิ้นอยู่ตรงนี้มั้ง ลอง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงหน่อยๆแล้วนะครับปลาก็เงียบอยู่ฟ้าก็ครึ้มๆอากาศไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับ เช้านี้ก็ยังไม่เจอตัวนะครับ แต่ทีมงานเราก็ไม่ย่อท้อนะครับ ก็ดำเนินงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เหยื่อชุดเมื่อคืนเราก็ผสมใหม่หมดแล้วครับ เหยื่อตัวนั้นก็มาอ่อยข้างๆแพนะครับผสมใหม่หมดแล้ว แต่ไต่เขาก็บอกว่าหมายนี้ ปลามันก็ เห็นเขาก็เพิ่งเห็นมันเพิ่งจะเห็นมันเข้านั่นแหละครับที่ว่าเรามาจุดนี้นะครับหมายนี้ เขาเพิ่งเห็นมันเข้านะครับ แต่ก็มีตัวจริงๆนะครับปลาสวายเข้าปลานิลเข้านะครับเขา ไต่เขาบอกว่าปลานิลมันเริ่มเข้าแล้วเหรอเขาก็ถามอยู่ครับก็ได้มา2 แต้มนะครับอีกแต้มนึงก็เผากินเมื่อคืนนะครับอร่อยมากครับเนื้อแน่นนะครับ เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับ ปลาตกเองมันก็อร่อยอยู่แล้วครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาตามลุ้นกันนะครับมีเวลาอีกหลายชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อเลยครับว่าวันนี้จะมีแต้มอะไรเข้ามาอีกปลาอะไรเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปตามลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกช็อตนะครับแต่จะอัปเดตทุกช็อตที่ได้ปลานะครับก็ไปตามลุ้นกันเลยครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ นักล่าลุ่มแม่น้ำมูลนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนเกาะนะครับท่านผู้ชม สวยงามเลยนะครับโอ้โหแบบประทับใจเลยครับมาครั้งแรก นี่นะครับนี่ก็เป็นแพที่เราอยู่นะครับหมาย ข้างๆก็จะมีต้นไม้แห้งตายนะครับ นี่นะครับแต่เราก็ตีไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมตีแค่ทุ่นนะครับ บรรยากาศรอบๆเกาะ นี่ขึ้นมาถ่ายข้างบนเลยนะครับ ยอดมาก นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวจะเอาสวายขึ้นมาชำแหละนะครับ เอาขึ้นมาแล่เนื้ออัดน้ำแข็งไปนะครับ ตอนนี้ยังน้องยังแข็งแรงนะครับเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ ขึ้นได้ปะ ฮะ <laughs> มันคิดว่าอันนี้หลุดอีกแล้วเนาะ ดึงมาเลย
หมัดแทนว่าเสือก
ไว้ เพราะฉะนั้นเอาคันชิงหลิวไปอยู่เด้เสียงมัดคันชิงหลิวด้วยนี่ ดึงมาเลย อู้ อู้หนักหนักหนักหาโลได้อยู่ ได้ปะ ไปนี้ไซส์5 โลนะครับ น้องหวายนะครับ สวายเขื่อนศรีนะครับ เป็นดากเจ้าวะ นี่ก็เป็นผลงานปลาตะกับหมอตะกับนะครับ กับปลากด ไซส์กำลังดีนะครับปลาหมอตะกับครับ3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับนี่ปลากด ตัวนี้น่าจะไซส์โลอยู่นะครับ ยอดเลยครับ นี่ครับผลงานเมื่อวานนี้ทั้งปลานิลทั้งสวายนะครับปลานิลอีกตัวหนึ่งเราได้ทำเป็นกับข้าวไปแล้วครับ ตัวที่เผาเมื่อคืนเป็นตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้นะครับตัวนี้น่าจะประมาณโล 2สำหรับทริปนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับนี่แหละครับธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับทริปนี้ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับท่านผู้ชมประสบผลสำเร็จแล้วครับทริปนี้ก็ปลาค่อนข้างเคี่ยวหน่อยนะครับปลาไม่เข้านะครับหลุดไปก็2 ตัวนะครับ 2-3 ตัวนะครับทริปนี้ ก็ไม่เป็นไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่อง Beer Fishing นะครับเดี๋ยวทริปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่ครับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ